วัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 30 กันยายน 2563 นะคะเดี๋ยวเรามาทำแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเพราะว่าแก้วเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บนะคะแก้วก็จะต้องไปไหว้พระที่วัดมณีจุฬามณีแล้วก็มีทำงานต่อที่เพชรบุรีนะคะเดี๋ยวยังไงจะรีบทำอาจจะสั้นๆเข้าใจง่ายไม่ยืดเยื้อส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลแก้วลงไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 28ยังไง ไปดูกันได้ที่เอ้ยไม่ลงไปแล้วเมื่อวันจันทร์ ที่28อะถูกแล้ว28นะคะไปเลื่อนคลิปใน YouTube ดูได้เลยนะคะจะได้รู้ว่าควรจะเสี่ยงโชคแบบไหนอะไรยังไงส่วนวันนี้จะเป็นแนวทางของหวยหุ้นนะหรือใครจะไปเล่นหวยรัฐบาลก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันสั้นๆง่ายๆรวดเร็วกระชับได้ใจความนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่ขงเบ้งนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานหรือที่ตั้งออฟฟิศหรือรหัสพนักงานได้เงินทางไหนสมมุติในกรณีที่คุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านได้เงินทางไหนซื้อเลขเกี่ยวกับทางนั้นเกี่ยวกับคนนั้นนะคะวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันจันทร์ ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ย้ำซื้อเลขเกี่ยวกับคนอายุน้อยที่สุดในบ้านคนอายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคลาภคนที่เกิดวันจันทร์ คนเกิดวันอังคารให้ซื้อเลขแห่งความสุขเลขแห่งวันที่เรามีความสุขอย่างเช่นวันจบ การเรียนศึกษาจบ วันแฟนขอแต่งงานวันมีบุตรหรือวันที่เราได้รับข่าวดีๆซื้อเหตุการณ์หรือตัวเลขที่แฮปปี้นะคะ ส่วนวัน พุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานจะได้โชคได้ลาภจากการทำบุญทำทานค่ะคนวันพุธ นะอย่างเช่นแก้วทำบุญไปเท่าไหร่ไปปล่อยปลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไปดูได้เลยส่วนคนเกิดวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณพ่อวันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนเกิดวันพฤหัสถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะหรือไม่มีคุณพ่อแล้ว ก็ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดก็ได้ค่ะ ส่วนคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน3ตัวท้ายของแก้ว411ลองดูนะคะลองดูเลขบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆคน3ตัวท้ายค่ะ จะเอามาบวกรวมกันก็ได้หรือจะตัดเล่น3ตัวท้ายก็ได้เพราะเลขบัตรประจำตัวประชาชนของวันศุกร์ให้โชคส่วนวันเสาร์จริงๆให้งดเล่นนะเพราะไม่ค่อยมีโชคไม่อยากให้เล่นเลยวันเสาร์นะคะแต่ถ้าดื้อจะเล่นให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบายแล้วกันนะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยแต่อย่าลืมซื้อหวยแบบมีสตินะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ